สิ่งที่ทุกคนอาจจะเพิ่งรู้ อภิสิทธิ์ คัมแบ็กผู้นำพรรคปชป.ล่าสุด ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงในการบริหารจัดการของสส โดยเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการย้ายศูนย์หน้าราคาแพงไปยังพื้นที่กริบแต่ทำไมถึงต้องเปรียบเทียบแบบนี้ และนี่จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีสำหรับประชาชน มาเปิดกั้นความจริงดูกันเถอะ แต่ก่อนอื่นมีข้อควรรู้คือการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจจะทำให้บางคนรู้สึกไม่พอใจ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีคนที่เห็นว่านี่คือโอกาสใหม่ ที่จะทำให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการที่เราจะพิจารณาทั้งสองด้าน หานอก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และนี่ก็คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดไปเพราะพวกเขาไม่ได้พิจารณาทั้งสองด้านอย่างเต็มที่ และนี่ก็คือจุดที่อาจจะเกิดความขัดแย้งได้แต่ที่น่าสนใจคือถ้าเราลองมองในมุมของการพัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่คิดไว้แต่ถ้ามองในมุมของการเข้าถึง บริการที่สะดวกสบายก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ดังนั้นคำถามสำคัญคือคุณเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดว่านี่จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีสำหรับประชาชนในที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันเถอะ